ลูกตั้งเตะรายละเอียดเล็กๆ ที่พิฆาตได้จริง ในฟุตบอลระดับสูงครับ ความแตกต่างระหว่างแชมป์กับผู้แพ้อาจไม่ได้อยู่ที่ระบบการเล่นที่ซับซ้อน หรือการสร้างสรรค์เกมระดับ world class เสมอไป บ่อยครั้งมันซ่อนอยู่ในรายละเอียดเล็กๆ ที่มักถูกมองข้าม ลูกตั้งเตะ เรอัลมาดริดในฤดูกาลที่ผ่านมา ถูกวิจารณ์หนักว่า สมบูรณ์แบบเกือบทุกด้าน แต่แพ้เพราะเสียประตูจากลูกเตะมุม หรือฟรีคิกง่ายเกินไป เมื่อโค้ชใหม่อย่างชาบี้อลองโซก้าวเข้ามา สิ่งแรกที่เขาตัดสินใจคือ เติมเต็มจุดบอดนี้ด้วยชื่อที่อาจไม่คุ้นหูแฟนบอลส่วนใหญ่ Jesus Rueda จากเลกาเนสสู่เบอร์นาบิว ที่เลกาเนสผลงานของรูเอดาพูดแทนตัวเอง ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ของประตูทั้งหมดในฤดูกาลนั้นมาจากลูกตั้งเตะ และพวกนั้นไม่ใช่ประตูธรรมดา แต่เป็นประตูที่ทำร้ายทีมใหญ่ๆ อย่างบาร์ซ่าและแอตเลติโกมาแล้ว ความสามารถในการออกแบบลูกฟรีคิกให้กลายเป็นอาวุธร้าย คือสิ่งที่ดึงดูดสายตาจากเบอร์นาบิว ชาบี้อลองโซรู้ดีว่าฟุตบอลในยุโรปสมัยนี้ไม่ใช่แค่เรื่องการครองบอลหรือสปีดเกมรุก ทีมอย่างลิเวอร์พูลหรือแมนซิตี้มี set piece coach มานานแล้ว และตัวเลขยืนยันว่ามันสร้างความแตกต่างได้จริง มาดริดจึงไม่ยอมให้ลูกตั้งเตะเป็นจุดอ่อนของพวกเขาอีกต่อไป การดึงลูเอด้ามาคือการยอมรับว่ารายละเอียดเล็กๆ สามารถตัดสินถ้วยแชมเปี้ยนลีกได้ เกมที่เสมอกันทั้ง เก้าสิบ นาที อาจจบเพราะลูกโหม่งจากลูกเตะมุมเพียงครั้งเดียว เรอัลมาดริดเวอร์ชั่นใหม่ สมบูรณ์แบบไร้ช่องโหว่ ในโลกที่ความผิดพลาดเพียงน้อยนิด สามารถเปลี่ยนเป็นรอยร้าวครั้งใหญ่ เรอัลมาดริดเลือกเส้นทางแห่งความสมบูรณ์แบบ นี่คือการส่งสัญญาณชัดเจน ลูกตั้งเตะจะไม่ใช่จุดอ่อนอีกต่อไป แต่จะกลายเป็นอาวุธใหม่ของราชันชุดขาว